วันที่ 5 มิถุนายน 2566 นักท่องเที่ยวที่ลาน 18 ล้าน สถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวจังหวัดสตูล ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูล หลายคนอิ่มเอมใจเพราะได้เป็นส่วนหนึ่งในการใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นน้ำที่ใส่ในกระบอกไม้ไผ่แทนแก้ว อาหารที่ใส่ในภาชนะอย่างใบตอง ใบกาบหมากที่ทำเป็นจานห่อรอง หรือแม้กระทั่งกะลามะพร้าวที่นำมาใส่ข้าวเหนียว ให้บริการนักท่องเที่ยวในวันนี้ โดยทางนายอรัญ เหมรา ประธานกลุ่มผู้ประกอบการร้านอาหารรถซาเล้ง ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู มีการรวมตัวกันจำนวน 25 ร้าน ซึ่งเป็นกลุ่มที่จำหน่ายอาหารประเภทต่างๆ ในพื้นที่ลาน 18 ล้าน ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูล เพื่อต้องการให้ท้องถิ่นได้ยอมรับการมีอยู่จริงของผู้ประกอบการกลุ่มนี้ ซึ่งไม่มีหน้าร้านของตนเองที่จะสามารถขายสินค้า หรืออาหารได้อย่างปกติเหมือนร้านค้าทั่วไป ทั้งยังมีความมุ่งหวังว่ากลุ่มดังกล่าวนี้จะได้รับโอกาสในการใช้พื้นที่ เพื่อการค้าขายได้อย่างเป็นระบบระเบียบมากขึ้น
เป็นวันที่ดีนะครับเป็นวันที่ดีแล้วก็อยากบอกกล่าวเล่าความให้กับคนทั่วโลกได้รู้ว่า
ผมคิดว่าน่าจะให้มีขึ้นเรื่อยๆครับไม่ใช่ว่าครั้งเดียวแล้วก็จบไป คือการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างให้มันแบบรวดเร็วเลยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ
บ้านเรา นะครับก็เลือดสีเขียวเช่นกัน นะครับมีงานดีๆในวันนี้นะครับแล้วก็ในกิจกรรมในงาน
มันต้องใช้ผสมผสานกันจากธรรมชาติและก็
นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นประติมากรรมขยะ
เทคโนโลยีว่าความต้นทุนที่มันต่ำกว่า อย่างเช่นพวกพลาสติกมันจะถูกกว่าจากกับราคาของ
นะครับ วันนี้ก็ได้ น้องๆเข้ามาช่วยนะครับในการ ทำประติมากรรมนะครับเดี๋ยวได้
กาบหมากพวกนี้มันจะแพงกว่าทีนี้เราก็หาวิธีในการหาทุนเพื่อจะ
ดูกันว่างานประติมากรรมขยะในวันนี้นะครับ รางวัลที่ได้มีใครบ้าง
จากหน่วยงานไหนที่ว่าพอมี support ที่จะสร้างให้อุปกรณ์เรามาเพื่อทำการผลิตเองและก็ลดต้นทุน
เพราะว่าการที่ นำของที่ไม่ใช้แล้วนะครับมาสร้างใหม่ มารีไซเคิลใหม่
ทีนี้ก็อย่างน้อยก็
นะครับหลาย ๆ อย่างนะครับพอเอามาทำแล้วมันดีขึ้นนะครับก็ต้องการ
การสร้างในกลุ่มเล็กๆ นะครับ ให้มันเข้มแข็งก่อนแล้วก็ค่อยขยายไปในมุมมองกว้างขึ้นไปครับ
ทำให้ทุกคนได้เห็นค่าคุ้มค่า นะครับ
ทางกลุ่มได้มีการตระหนักต่อปัญหาขยะของพื้นที่ลาน 18 ล้าน ทั้งภาพรวมของแหล่งท่องเที่ยวและพื้นที่ชุมชนทั่วไปในตำบลปากน้ำ ในโอกาสของวันสิ่งแวดล้อมโลกคือวันที่ 5 มิถุนายน 2566 ทางกลุ่มได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล
ครับขอบคุณมากครับ นั่นคือตาข่ายดักฝันนะครับจาก โรงเรียนอะไรนะฮะนิคม
องค์การบริหารส่วนตำบลปากน้ำภาคประชาสังคม
ครับผม
คณะกรรมการแก้ไขปัญหาขยะตำบลปากน้ำ
แรกคือชิ้นนี้นะครับแต่เรายังไม่เฉลยนะครับว่า
จัดให้มีกิจกรรมเชิงรณรงค์
ท่านไหนจะได้รางวัลไป เนาะ
เพื่อสร้างความตระหนักในการแก้ไขปัญหาขยะ
ท่านไหนได้ที่หนึ่งที่สองที่สามแต่
ซึ่งรวมถึงการลดละเลิกการใช้ภาชนะจากโฟมและพลาสติก ทั้งกับกลุ่มผู้ประกอบการกับนักท่องเที่ยวทั่วไป ภายใต้ชื่องานซาเล้งรักโลกรักปากน้ำ ซึ่งมีการเชิญชวนให้ผู้ประกอบการร้านอาหารรถซาเล้งในพื้นที่ตำบลปากน้ำทั้งหมดประมาณ 25-30 ร้าน ได้มาร่วมกันจัดพื้นที่บางส่วนของลาน 18 ล้าน เพื่อจัดกิจกรรม โดยจะมีการร่วมกันไม่ใช้ภาชนะจากโฟมและพลาสติกให้กับลูกค้า
อิ่มค่ะ แล้วก็อิ่มใจด้วยนะคะ ที่ได้มีส่วนร่วมในการลดขยะ ลดการใช้พลาสติก ลดการใช้โฟมค่ะ แล้วก็มาใช้วัสดุธรรมชาติ ดีมากเลยนะคะ
ตอนนี้ถ้าพูดถึงการจัดการขยะของจังหวัดนะครับ ผมถือว่าเราผ่านนะ เพราะว่าเราได้รับรางวัล ระดับประเทศมา
โอ้โห พูดผมขนลุกเลย
ปีที่แล้วเนี่ยปีก่อนนู้นเนี่ยเราได้รับ
นะครับอย่างนี้คือแนวความคิดที่ดีนะครับก็ทำกันมานานแล้ว
อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย ปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกจะเป็นลำดับสอง
ก็มีแนวคิด
นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย
เลยครับแต่ว่าเขาเรียกเนี่ย
อบต
เป็นแนวความคิดที่บอกว่า
เทศบาลต่างๆที่เขามีบ่อ
ทำดีแล้วทำต่อและจะทำต่อแบบนี้
จัดการขยะของตัวเองตอนนี้เลิกหมดแล้ว
ล้อเล่นล้อเล่นสนุกสนานนะครับอย่าเครียด
นะครับ ก็เอามารวมกันที่
นะครับ
คลัสเตอร์ที่ของเทศบาลเมืองกับเทศบาลกำแพง
ก็
คือเป็นการจัดการที่ถูกลักษณะ
ระหว่างรอ อะไร
คือมา ใส่ในบ่อ
ก็เรื่องขยะทะเลนะครับก็
มีการคัดแยกแล้วก็มาลง
คณะกรรมการก็อยากจะแนะนำนะครับว่า
บ่อฝังกลบ ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ
เราคนสตูลนะครับมาอยู่แถวนี้นะเราก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสเข้าไปเห็นในทะเลนะครับแต่ถ้าเกิดเราทำเรื่องท่องเที่ยวสตูลคงจะมีโอกาสได้ไปเห็นขยะ
นะครับซึ่ง ที่อื่นก็ บ่ออื่นแล้วก็ ที่เป็นบ่อขยะเดิมเนี่ย
ตามทะเลบ้างนะครับ
ก็อบจ. ก็ไปช่วยกลบ
เราจะรู้เลยว่าขยะที่เรามักจะเจอนะครับ
เอาหน้าดินไปกลบให้ นะครับ ซึ่ง
เพื่อนบ้านเรานะครับคนในชุมชนเราที่เขาทำประมงเนี่ยเขาก็จะมักจะได้ถุงพลาสติก
ไม่ เพ่นพ่านแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเข้าที่เข้าทางแล้ว
ได้กระป๋องนะครับควรที่จะหรือก็ลองถาม
นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่ ทางกรมและรัฐบาลรณรงค์มาในเรื่องของขยะเปียก
ที่เราเขาก็จะ หรือแม้แต่ตามอุทยานนะครับ
นะครับสตูลเราก็ดำเนินการไปได้เกือบ 100% แล้ว
เราไปเก็บขยะนะเราจะเห็นเลยว่าตามหมู่เกาะเนี่ยขยะมันมาจาก
นะครับ เกือบทุกครัวเรือนก็ให้
ทุกสารทิศเลยนะครับ
เอาขยะเปียกเนี่ยแยกออกมาแล้วก็อาจจะไป
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นขยะที่ลอย นะครับก็หนีไม่พ้นพวกนี้เลยครับขวดพลาสติก
ลงต้นไม้หรือลงอะไรประมาณนี้ซึ่งก็
นะครับถุงนะครับ
เป็นเรื่องที่ดำเนินการกันอยู่ครับ
โฟม ซึ่ง
ส่องใต้นิวส์รายงาน